โอเคครับ วันนี้ครับจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ 5 เหตุผลนะครับ ที่ผมแนะนำให้ท่านดื่มน้ำมะนาวนะครับ ติดต่อกันทุกวันนะครับ แต่ต้องบอกงี้ฮะอย่างถูกวิธีครับ ถ้าเกิดท่านดื่มน้ำมะนาวนะครับ อย่างถูกวิธีเนี่ยติดต่อกันเนี่ยผมคิดว่าอย่างน้อยประมาณสัก 14 วันเนี่ยผลต่างๆนะครับ จะดีมากๆเลยนะครับใน 5 อย่างที่ผมจะกล่าวต่อไปนี้นะครับ การดื่มที่ถูกวิธีนั่นก็คืออะไรครับ 1 คือท่านไม่ควรที่จะเติมน้ำตาลลงไปนะครับ ถ้าเกิดเราบอกว่าเราอยากจะดื่มน้ำมะนาวนะครับ แล้วเราเติมน้ำตาลลงไปแบบเยอะมากๆเลย 3-4 ช้อนแบบนี้จะได้โทษมากกว่าจะได้ประโยชน์ ดังนั้นสิ่งที่ผมแนะนำก็อาจจะเป็นสารทดแทนความหวานที่ไม่กระตุ้นอินซูลิน เช่น สตีเวียหรือหล่อฮังกล้วย แบบนี้สามารถเติมเข้าไปได้ และถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าไม่เติมเลยแบบนี้ได้ประโยชน์แบบสุดๆเลยทีเดียวนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือในช่วงที่ท่านทำ intermittent fasting อยู่นะครับ การดื่มน้ำมะนาวก็จะทำให้หลุด intermittent fasting ดังนั้นแนะนำให้ทานพร้อมมื้ออาหารนั่นเองนะครับ ก็จะได้ประโยชน์อย่างสูงสุดนั่นเอง นี่คือวิธีการทานง่ายๆก่อนนะครับ อันดับแรก และถ้าอยากที่จะแบบ ได้ประโยชน์เพิ่มเติมแนะนำให้เติม Apple Cider Vinegar ลงไปนิดนึงครับ รับรองครับ โอ้โห สุดๆเลยคราวนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ Apple Cider Vinegar บวกน้ำมะนาว บวกน้ำเปล่า แล้วก็อาจจะเติมสตีเวียเนี่ยจะต้องใช้หลอดดูดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรายกซดเลยเนี่ย enamel ที่เคลือบฟันเนี่ยมันจะหลุดลอกออกไปได้นั่นเองนะครับ โอเคครับ ประโยชน์ 5 อย่าง 5 เหตุผลนะครับ ข้อแรกเลย คือถ้าเราดื่มน้ำมะนาวติดต่อกันอย่างถูกวิธีเนี่ย อันดับแรกเรื่องของ fatty liver หรือไขมันเกาะตับเนี่ยจะลดลงอย่างชัดเจนนะครับ เพราะว่านะครับตัวน้ำมะนาวนะครับประโยชน์ของมันเนี่ยก็คือเรื่องของต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับ ลดการอักเสบต่างๆนะครับ พวกนี้เนี่ยจะทำให้ตับเราเนี่ยอักเสบน้อยลง การที่เกิดไขมันเกาะตับก็น้อยลงนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ลองทานกันดูนะครับ ยิ่งท่านทำ intermittent fasting ร่วมด้วยนะ fatty liver หรือว่าไขมันเกาะตับเนี่ยภายใน 3 เดือนเนี่ยผมมั่นใจว่าจะดีขึ้นแบบมากๆเลยนั่นเองนะครับ อันที่ 2 ก็คือเรื่องของการช่วยระบบย่อยอาหารนะครับ เวลาเราดื่มน้ำมะนาวเข้าไปอย่างเหมาะสมนะครับ รวมทั้งกับบวกกับตัว Apple Cider Vinegar ด้วยเนี่ย ก็จะยิ่งทำให้ระบบย่อยอาหารของเรานั้นดีขึ้นนั่นเองนะครับ การที่เรามีระบบย่อยอาหารดีขึ้นเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องของแบคทีเรียในลำไส้ เรื่องของการดูดซึมสารอาหารนะครับ แล้วก็เรื่องของ immune ต่างๆนะครับ ลำไส้ดีชีวิตดีนะครับ อันที่ 3 ก็คือเรื่องของภาวะดื้ออินซูลินของท่านเนี่ยจะต่ำลงครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ภาวะดื้ออินซูลินต่ำลง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของน้ำหนักที่ลดลง เรื่องของสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดันไขมันหลอดเลือด ก็จะดีขึ้นหมด เพราะฉะนั้นแนะนำจริงๆนะครับ อันที่ 4 ครับ นั่นก็คือเรื่องของสารโพแทสเซียมในร่างกายที่เราจะได้เติมมาจากการที่เราดื่มน้ำมะนาวเป็นประจำทุกวันนะครับ โพแทสเซียมเนี่ยนะครับสำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับร่างกายของเรานะครับ เพราะว่าเป็นสารเนี่ยที่ช่วย นะครับเกี่ยวกับเรื่องของสารสื่อประสาทเกี่ยวกับระบบประสาทกับระบบกล้ามเนื้อลดการเป็นตะคริวนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการปวดเมื่อยเรื่องของแบบความสดชื่นต่างๆนะครับถ้าร่างกายเราขาดโพแทสเซียมนะแย่เลยนะครับอาการหนักมากเพราะฉะนั้นการได้ดื่มน้ำมะนาวเป็นประจำทุกวันเนี่ย ปัญหาเรื่องของการขาดโพแทสเซียมของเราก็จะลดลงนั่นเองนะครับ มาต่อกันข้อที่5ครับอันนี้ก็สำคัญสุดๆครับก็คือเรื่องของการป้องกัน kidney stone หรือว่านิ่วของไตนั่นเองนะครับนิ่วในไตบางชนิดเนี่ยการดื่มน้ำมะนาวเป็นประจำเนี่ยก็สามารถที่จะลดความเสี่ยงได้นั่นเองนะครับรวมทั้งตัวน้ำมะนาวเนี่ยเวลาเราดื่มเนี่ยเราก็ผสมน้ำเนาะเราก็ไม่ได้แบบไปดื่มน้ำมะนาวเพียวๆนะครับการที่เราดื่มน้ำเข้าไปด้วยมีน้ำมะนาวเข้าไปด้วยเนี่ยร่างกายเราก็จะได้รับตัวน้ำเปล่าซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะดื่มน้ำวันหนึ่งไม่ค่อยเพียงพออยู่แล้วผมแนะนำให้ดื่มน้ำวันหนึ่งประมาณสัก3ลิตรนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของน้ำที่เพียงพอนะครับเรื่องของตัวมะนาวนะครับก็จะช่วยลดความเสี่ยงเรื่องของ kidney stone หรือว่านิ่วในไตนั่นเองนะครับรวมทั้งตัวมะนาวเนี่ยก็ยังมีวิตามินซีที่แบบดีมากๆเลยก็แนะนำเลยครับยิ่งช่วงนี้นะครับเรื่องของไข้หวัดเรื่องของ RSV เรื่องของ โรคเยอะแยะเลยการได้วิตามินซีจากธรรมชาติเนี่ยดีกว่าไปซื้อยาเม็ดมาทานเยอะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วแนะนำเลยนะครับนี่ก็คือ5เหตุผลที่ผมแนะนำให้ท่านดื่มน้ำมะนาวอย่างถูกต้องถูกวิธีในทุกๆวันนั่นเองนะครับอย่างน้อยก็ดื่มสัก 1-2 อาทิตย์ลองดูครับน่าจะดีนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย